จุดกำเนิดของโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นมหาลัยกาฬสินธุ์นะครับ เกิดจากการลงพื้นที่นะครับ ของอาจารย์และนักศึกษา จนได้โจทย์วิจัย ขึ้นมาแล้วก็ทำงานร่วมกับชุมชน ซึ่งแต่ละกลุ่มนะครับจะพบว่ามีปัญหาที่แตกต่างกัน ทั้งปัญหาที่เกิดจากกระบวนการผลิตนะครับ ปัญหาที่เกิดจาก ผลิตภัณฑ์ การพัฒนาผลิตภัณฑ์และก็ต่อยอด แล้วก็การตลาด ดังนั้นทางคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับและเทคโนโลยีอุตสาหกรรมจึงได้ จัดนักศึกษาและก็อาจารย์ที่ปรึกษาลงไปช่วย เพื่อแก้ปัญหาให้แต่ละทางกลุ่ม มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่เข้าร่วมโครงการอยู่ทั้งหมด 7 กลุ่มประกอบด้วย กลุ่มที่ 1 กลุ่มทอผ้าลายขิดไดโนเสาร์บ้านนาสมบูรณ์ กลุ่มที่ 2 กลุ่มทอผ้าลายขิดไดโนเสาร์บ้านสิงห์สะอาด กลุ่มที่ 3 กลุ่มสมุนไพรคำบอนกรีน กลุ่มที่ 4 กลุ่มผักสดใส กลุ่มที่ 5 กลุ่มผู้ปลูกข้าวอินทรีย์บ้านคอนพึ่ง กลุ่มที่ 6 กลุ่มท่องเที่ยวอำเภอสหัสขันธ์ แล้วก็กลุ่มที่ 7 กลุ่มปุ๋ยบ้านแก้นคร
ในนามของธนาคารออมสินได้มีโครงการยุวพัฒน์รักถิ่น เพื่อมอบทุนให้กับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์โดยมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ จะได้นำองค์ความรู้ ในครั้งนี้ มามุ่งสู่สังคมในพื้นที่นะคะ แล้วก็ในนามของธนาคารออมสินจะได้เป็นธนาคารเพื่อสังคมต่อไปค่ะ
โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นเป็นโครงการที่เกิดขึ้นตามข้อตกลงความร่วมมือระหว่างธนาคารออมสินกับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเพื่อการบูรณาการการเรียนการสอนนำความรู้จากนักศึกษาที่ร่ำเรียนในมหาวิทยาลัยไปทำงานร่วมกับชุมชนมีนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการ 52 คน เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้กับวิสาหกิจชุมชนมีการจัดทำบัญชีครัวเรือนมีการพัฒนาระบบการตลาดออนไลน์มีการพัฒนานวัตกรรมเพื่อลดเวลาการทำงาน
เมื่อเราลงพื้นที่จริงๆแล้ว ยังมีปัญหาที่ชาวบ้านเองไม่สามารถขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเขาถึงแม้จะมีหน่วยงานของเอกชนหรือราชการเข้าไปช่วยขับเคลื่อนก็จริงแต่ว่าความต้องการของชาวบ้านจริงคือต้องการคนนำพาทำนะครับ ให้เขาเกิดความมั่นใจก่อนในการทำงานนั้นโครงการนี้นับว่าเป็นโครงการที่ค่อนข้างเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับในการที่ทำงานเพราะว่าการทำงานร่วมกันระหว่างชาวบ้านนักศึกษาอาจารย์และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่มาช่วยกันวางแผนทำงานร่วมกันวางแผนในการจัดจำหน่าย วางแผนในการที่ต่อยอดและก็ กลุ่มเองก็พร้อมที่จะลงทุนนำเอาเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับเขาเข้าไปใช้ประโยชน์นะครับนับว่าโครงการนี้ ธนาคารออมสินซึ่งเป็นผู้ดูแลเรื่องเงินทุนในการทำกิจกรรมครั้งนี้และก็คนของมหาลัยกาฬสินธุ์ไม่ว่าคณาจารย์ผู้บริหารนักศึกษา ก็นำสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั้น มาทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะมีโครงการที่ดีๆอย่างนี้โดยการสนับสนุนของธนาคารออมสินอีกในโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับ